ถ้าไม่อยากถูกกำจัดจงจำยอมต่อกฎเกมเดินมรณะ 1. w a l k วอเกอร์ต้องรักษาความเร็วในการเดินให้มากกว่า3มไมล์ต่อชั่วโมง 2. w a วอล์เกอร์แต่ละคนจะมีตัวจับเวลาเริ่มต้นที่120วินาทีถ้าความเร็วลดลงต่ำกว่า3มไมล์ต่อชั่วโมงตัวจับเวลาจะเริ่มนับถอยหลังทันที 3. หากวอล์กเกอร์ไม่สามารถรักษาวความเร็วได้ตามกำหนดจะถูกเตือน This is walk e r Just making it to the next moment สี่วอกเกอรจะได้รับการเตือนเมื่อเวลาลดลงถึงจุดที่กำหนด Walk เมื่อเวลาลดลงเหลือ90 <c oughs> วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่1 <c oughs> เมื่อเวลาลดลงเหลือ60วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่ 2, 2> เ 2. มื่อเวลาลดลงเหลือ30วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่3หา 3. หากเวลานับถอยหลังจนเหลือศูนย์วอล์กเกอร์จะถูกล่านกระสุนใส่หัวกำจัดออกจากการแข่งขันหกหากวอล์กเกอร์ออกนอกเส้นทางทำร้ายทหารหรือขัดขวางวอล์กเกอร์คนอื่นโทษคือตายสถานเดียว ไม่อนุญาตให้วอล์ e เกอร์รับความช่วยเหลือจากคนภายนอกโดยเด็ดขาด I'm so sorry, แปดวอล์ w เกอร์สามารถช่วยเหลือกันได้ตราบใดที่ยังรักษาความเร็วได้ตามกำหนด 9. ไม่มีการพักไม่มีเส้นชัยการแข่งขันดำเนินไปจนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว สิบวอล์กเกอร์ผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับรางวัลเป็นทุกสิ่งที่เขาต้องการไปตลอดชีวิตห้าสิบวอลกเกอร์สู่เกมเดินตายไร้เส้นชัยมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะรอด the the จ้า The Long Walk เกมเดินมรณนะวัเกมเดิรณะ11กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์